ชายคนนั้นแตะริมฝีปากของเหยื่อ แล้วเอาเข้าปากไปลองเลย สักพักเขาก็เดาได้ว่าเหยื่อถูกลักพาตัวไปก่อนที่เขาจะเสียชีวิต ใช้แสงอัลตราไวโอเลตแน่นอนว่ายังมีร่องรอยของเทปอยู่บนปากของเขา นิ้วทั้งสี่ของเธอถูกตัดออก แต่แหวนบนมือเธอยังไม่ถูกถอดออก นั่นหมายความว่าจุดประสงค์ของฆาตกรไม่ใช่การขโมย แถมมีแผลไหม้ตามร่างกายอีกด้วย แมทอดไม่ได้ที่จะสงสัยว่าเธอมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุเรือยอชต์ระเบิดที่เกิดขึ้นในตอนบ่าย แต่ที่เซอร์ไพรส์ก็คือ เวลาที่ผู้ตายถูกพบคือเวลา 10.00 น เหตุระเบิดเกิดขึ้นอีกครั้งเมื่อเวลา 14.00 น ท้ายที่สุดทำไมเธอถึงถูกไฟไหม้มาก่อน เพื่อหาสาเหตุที่แมทไปบ้านเหยื่อ แต่ภาพด้านในกลับทำให้กระดูกสันหลังของเขาหนาวสั่น บนตู้เย็นมีประโยคภาษาอังกฤษ คุณสามารถช่วยเธอได้ ดูเหมือนมีคนรู้ว่าแมทกำลังมาที่นี่ ที่เคยประกอบไว้ในตู้เย็น บนโต๊ะซักผ้ามีผ้าเช็ดตัวเปื้อนเลือด คราบเลือดโดยรอบยังไม่ได้รับการทำความสะอาด เขานำคราบเลือดกลับบ้านเพื่อทำการทดสอบเพื่อให้แน่ใจว่าเขาสามารถหาเบาะแสได้ แมทเปิดโทรศัพท์ตามปกติเพื่อฟังข้อความ ขณะที่ฟังเบาะแสที่น่าสงสัยให้ตรวจสอบห้อง จู่ๆก็ค้นพบ เขาได้ยินเสียงของเขาอีกครั้ง สวัสดีฉันชื่อแมทคารินจากสำนักงานนักสืบ ATF ฉันมาเพื่อรับโทรศัพท์ของคุณ จากนั้นแมทก็ค้นพบมัน ก่อนถูกทำร้ายผู้เสียหายโทรไปขอความช่วยเหลือ แต่ตอนนั้นเขายุ่งมาก เลยฟังไม่ได้ แมทรู้สึกผิดกับตัวเอง ถ้าเพียงแต่เขาสามารถรับโทรศัพท์ได้ทันเวลา บางทีชีวิตที่ไร้เดียงสานี้สามารถช่วยชีวิตได้ อาจเป็นไปได้ที่จะได้รับเบาะแสของการระเบิด ช่วยชีวิตคน 300 คนที่เสียชีวิตบนเรือสำราญ แต่โชคดี ผู้บังคับบัญชาของเขาบอกว่าอาจมีโอกาสที่จะคลี่คลายคดีนี้ พวกเขาประดิษฐ์อุปกรณ์เดินทางข้ามเวลาชนิดหนึ่ง เป็นไปได้ที่จะใช้ประโยชน์จากพารามิเตอร์ด้านสุขอนามัยเพื่อกลับไปยังสิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองเมื่อ 4 วันที่แล้ว แค่ปรับมุม พวกเขาสามารถเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในสถานที่นั้น แต่ข้อเสียของอุปกรณ์นี้คือไม่สามารถกรอไปข้างหน้าหรือเดินหน้าช้าๆได้ แสดงได้เฉพาะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมๆ กันเมื่อ 4 วันที่ผ่านมาเท่านั้น สิ่งนี้ต้องใช้ความเฉียบแหลมของนักสืบอย่างแมท คุณต้องเข้าใจทุกรายละเอียดอย่างแม่นยำ พบคนวางระเบิดแล้ว เหตุระเบิดเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ ตามทฤษฎีแล้ว 3 วันต่อมาพวกเขาสามารถเห็นกระบวนการก่ออาชญากรรมของผู้กระทำความผิดได้ แต่ก่อนหน้านั้น พวกเขาไม่รู้ว่าจะต้องไปหาเบาะแสของผู้กระทำผิดที่ไหน แมทมีไหวพริบอย่างรวดเร็ว พวกเขาสามารถสังเกตบ้านของเหยื่อแคลร์ได้ในตอนเช้า เพราะมีแนวโน้มว่าเธอจะเป็นเหยื่อรายแรกในคดีระเบิด หลังจากบูดเครื่อง แคลร์ปรากฏตัวที่หน้าจอจริงๆ ตอนนี้เธอกำลังคุยกับแฟนของเธอ พวกเขาเจรจาเพื่อขายรถของพวกเขาเพื่อชดใช้หนี้ของแฟนฉัน นั่นเองครับไม่นานหลังจากนั้น มีพ่อค้าลึกลับคนหนึ่งติดต่อแคลร์เขาบอกว่าเขาจำเป็นต้องใช้รถ 3 วันต่อมา ดังนั้นหวังว่าจะทำธุรกรรมให้เสร็จสิ้นได้อย่างรวดเร็ว แมทผู้อ่อนไหวก็ตระหนักได้ทันที ผู้ชายคนนั้นน่าจะเป็นฆาตกรมาก จุดประสงค์ในการซื้อรถยนต์คือเพื่อติดตั้งวัตถุระเบิดด้วย แล้วแอบส่งไปที่เรือยอชต์ตำรวจสอบสวนการโทรดังกล่าวทันที ตรวจจับสายนั้นจากตู้โทรศัพท์ ผ่านกล้องใกล้ตู้โทรศัพท์ตำรวจตรวจค้นรูปร่างหน้าตาของชายคนนั้น แต่ผู้ชายคนนี้ระวังตัวมาก หลีกเลี่ยงสถานที่ที่ไม่มีกล้องเสมอ แต่แมทก็ยังพบช่องโหว่อยู่ นั่นคือกระเป๋าถือของเขา เรามีระบบจดจำพื้นผิวใช่ไหม มีโปรดสแกนกระเป๋าใบนี้ นำมาและระเบิดล่วงหน้า 48 ชั่วโมง เปรียบเทียบกับเป้สะพายหลังทั้งหมดที่ปรากฏในเมือง หลังจากคำนวณอย่างรอบคอบแล้ว แน่นอนว่าพวกเขาค้นพบร่องรอยของชายคนนั้นอีกครั้ง นั่นคือ 2 วันก่อนการระเบิด ที่ตั้งคือท่าเรือ น่าเสียดายที่กล้องไม่ได้บันทึกใบหน้าของผู้กระทำผิด แต่ข่าวดีก็คือ รออีก 7 ชั่วโมงเท่านั้น สามารถตรวจสอบตำแหน่งผ่านอุปกรณ์เดินทางข้ามเวลาได้ เมื่อถึงเวลานั้นคุณสามารถรู้ตัวตนของฆาตกรได้อย่างง่ายดาย ดูเหมือนคดีนี้จะคลี่คลายได้อย่างรวดเร็ว แต่แมทมี IQ สูงเมื่อดูอุปกรณ์นี้ ความคิดที่กล้าหาญปรากฏขึ้นในหัวของฉัน เมื่อทุกคนกำลังรอให้ฆาตกรปรากฏตัว แมทหยิบปากกาแสงอินฟราเรดออกมาทันทีฉายภาพลงบนหน้าจอโดยตรง ผลลัพธ์แคลร์บนหน้าจอดูเหมือนจะถูกดึงดูดด้วยแสง แหล่งพลังงานในสำนักงานเกิดวูบวาบอย่างรุนแรง แมทไม่สามารถนั่งนิ่งได้อีกต่อไป อุปกรณ์ดาวเทียมที่เรียกว่านี้โดยเนื้อแท้แล้วเป็นการหลอกลวง หากแสดงเพียงภาพเท่านั้น แล้วทำไมรังสีอินฟราเรดถึงทะลุจอได้ทำให้แคลร์มองเห็นได้เมื่อ 4 วันที่แล้ว เขาถามผู้กำกับด้วยความโกรธว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร นักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถซ่อนมันได้อีกต่อไป พวกเขาพลิกกาดและบอกว่าภาพเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากดาวเทียมที่จริงแล้วเป็นอุปกรณ์พับอวกาศ นักวิทยาศาสตร์ค้นพบสะพานแม่เหล็กไฟฟ้าโดยบังเอิญซึ่งเกิดขึ้นเมื่อ 4 วันก่อน แค่เริ่มต้นก็สามารถเชื่อมโยงกับปัจจุบันและอดีตได้ แต่สำหรับตอนนี้พวกเขาสามารถสังเกตได้เพียงสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนั้นเท่านั้น และไม่สามารถสร้างเอฟเฟกต์อื่นได้ แต่แมทไม่คิดอย่างนั้น รังสีอินฟราเรดของนาสามารถทะลุผ่านอดีตได้ เรื่องอื่นก็ผ่านได้เช่นกัน แมทคิดได้อย่างสมบูรณ์แบบแค่หยิบกระดาษแผ่นหนึ่ง เขียนข้อมูลเกี่ยวกับผู้กระทำความผิดที่ระเบิดเรือยอชต์แล้วมันก็ส่งมาให้ฉันเมื่อ 4 วันที่แล้ว วิธีนี้สามารถป้องกันไม่ให้เกิดการระเบิดได้ พวกเขาจดบันทึกข้อมูลของอาชญากรที่ปรากฏที่ท่าเรือไว้บนกระดาษ จากนั้นสแกนผ่านตัวเครื่อง ชีพจรแม่เหล็กไฟฟ้าอันทรงพลังทำให้ทั้งเมืองสูญเสียพลังงาน รอจนกว่าไฟฟ้าจะกลับคืนมา กระดาษถูกส่งเรียบร้อยแล้ว ทุกคนรู้สึกตื่นเต้น แต่แมทมองเห็นปัญหาล่าสุดเขาและเพื่อนร่วมงานออกจากออฟฟิศเพื่อทะเลาะกัน 1 ชั่วโมงครึ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่จะกลับมา เป็นผลให้เพื่อนร่วมงานเห็นบทความนี้ลางสังหรณ์ที่ไม่ดีปรากฏขึ้นในหัวของแมทภายใน 9 โมงเย็นฆาตกรกำลังจะปรากฏตัวที่ท่าเรือ หลังจากค้นหามาสักพัก ในที่สุดพวกเขาก็เห็นหน้าของผู้ชายคนนั้น ฝ่ายเทคนิคเปรียบเทียบใบหน้าทันที แต่ก็ยังต้องใช้เวลาระยะหนึ่ง ทันใดนั้นเพื่อนร่วมงานของแมทก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมปืน ปรากฏว่าเขาถูกซุ่มโจมตีที่นี่แต่เช้า แต่ฉันไม่ได้คาดหวังว่าผู้กระทำผิดจะซ่อนอาวุธ ยิงเพื่อนร่วมงานของเขาเสียชีวิต แมทสับสนอย่างมาก โดยไม่คาดคิดจดหมายของเขาถูกส่งไปยังอดีต กลายเป็นสาเหตุการเสียชีวิตของเพื่อนร่วมงาน ตอนนี้พวกเขาทำอะไรไม่ได้เลย ฉันได้แต่เฝ้าดูขณะที่ผู้กระทำความผิดนำเพื่อนร่วมงานของเขากลับมาเพื่อทำลายศพ แม้ว่าเหตุการณ์ในอดีตไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ แต่พวกเขาพบข้อมูลเกี่ยวกับตัวตนของผู้กระทำความผิด จัดส่งทีมตัวแทนชุดใหญ่ทันที จับผู้กระทำความผิดนี้และนำตัวเขาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ชายคนนั้นสงบมาก เขายอมรับว่าเขาระเบิดเรือยอชต์เพียงเพราะใบสมัครเข้าร่วมกองทัพของฉันถูกปฏิเสธหลายครั้ง นั่นเป็นเหตุผลที่เขารู้สึกเกลียดชังเมื่อถามว่าทำไมเขาถึงฆ่าแคลร์ เขาบอกว่าแผนของเขาคือการหาคนมาทดแทน แคลร์คือตัวเลือกที่ดีที่สุด แค่วางระเบิดบนรถของเธอ แล้วใช้ตัวตนของเธอลงเรือยอชต์ในที่สุดเขาก็จะแกล้งทำเป็นฉากการตายของเธอจากการระเบิด วิธีนี้ทำให้คุณสามารถซ่อนที่อยู่ของคุณได้ น่าเสียดายที่เขาไม่คิดว่าแคลร์จะลอยขึ้นฝั่งเร็วกว่าที่คาดไว้ นี่เป็นสาเหตุให้ที่อยู่ของเขาถูกเปิดเผย ในที่สุดคดีก็คลี่คลาย ผู้กำกับรู้สึกตื่นเต้นอย่างมากกับคดีนี้ แต่แมทยังคงนิ่งเงียบไม่พูดอะไร แค่สมมุติว่าผู้ชายคนนั้นเป็นอาชญากร มีผู้เสียชีวิตหลายร้อยคนบนเรือสำราญและไม่สามารถช่วยชีวิตได้ ในเวลานี้เขาและนักวิทยาศาสตร์แคโรนมีความคิดคล้ายกัน กระดาษแผ่นนั้นสามารถย้อนเวลากลับไปในอดีตได้ ทำไมฉันไม่สามารถ ถ้าผมย้อนกลับไปเมื่อ 4 วันที่แล้วได้ ดังนั้นคุณสามารถป้องกันไม่ให้ระเบิดเกิดขึ้นได้ แคโรนเตือนเขาแล้ว ก่อนจะดำเนินการต่อต้องปล่อยให้สัตว์ตัวเล็กผ่านไปก่อน ผลลัพธ์คือความล้มเหลวทั้งหมด เมื่อคุณก้าวเข้าสู่เครื่องจักรแห่งชีวิตและความตายไม่มีอะไรแน่นอน แต่แมทก็ตัดสินใจ จนถึงตอนนี้เขามักจะจับคนร้ายได้หลังจากก่ออาชญากรรม ตอนนี้มีโอกาสที่ความผิดจะหยุดได้ แม้ว่าเขาจะเดิมพันด้วยชีวิตแต่เขาก็ยังอยากลอง เมื่อเห็นว่าแมทตัดสินใจแล้ว แคโรนตัดสินใจสตาร์ทเครื่อง หลังจากการต่อสู้อันดุเดือด ไฟฟ้าดับทั้งเมือง เมื่อพลังกลับคืนมา แมทปรากฏตัวที่โรงพยาบาล แพทย์เห็นคำว่า ช่วยฉัน เขียนบนร่างกายของเขา แมทได้รับการปฏิบัติจากเขาทันที ผลก็คือแมทฟื้นคืนสติได้อย่างปาฏิหาริย์ เมื่อเงยหน้าขึ้นเพื่อดูพยากรณ์อากาศ เขารู้ว่าเขาเดินทางข้ามเวลาได้สำเร็จ จึงแอบย่องออกจากห้องพยาบาล ไปที่ประตูแล้วขโมยปืนของตำรวจ ขโมยรถของเขาและขับรถไปที่ท่าเรือ ในเวลานี้ฆาตกรเพิ่งจับตัวแคลร์ไปได้ เตรียมฆ่าเธอเพื่อช่วยฉันชดใช้บาปของฉัน ส่งผลให้แคลร์เกาใบหน้าของเขา เล็บของแคลร์จะทิ้งร่องรอยเลือดไว้ ดังนั้นนั่นไม่ใช่เรื่องดี ฆาตกรหยิบกรรไกรเตรียมทำลายร่องรอยของเขา ผลลัพธ์ในวินาทีต่อมา แมทขับรถเข้าไปในโกดัง ผู้กระทำผิดเห็นสิ่งนี้จึงยิงอย่างต่อเนื่องเพื่อควบคุมเขา แล้วเขาก็ออกไป เปิดวาล์วถังแก๊ส รอจนกว่าแมทจะตอบสนอง ศัตรูก็วิ่งหนีไป แล้วไปชนถังแก๊สจนเกิดระเบิด ในช่วงเวลาที่อันตรายที่สุด แมทกอดแคลร์แน่น วิ่งออกไปทางประตูหลัง โชคดีครั้งนี้เขาทำสำเร็จ เขาแก้มัดแคลร์ บอกเธอว่าฉันเป็นนักสืบ ตอนนี้ปลอดภัยแล้ว หลังจากพูดแล้วเขาก็พาแคลร์กลับบ้าน เพราะเหตุระเบิดนั้นเกิดขึ้นอีกเพียง2 ชั่วโมงเท่านั้น เวลาสำหรับแมทกำลังจะหมดลง เขาทิ้งเสื้อผ้าเปื้อนเลือดไว้ที่บ้านของแคลร์ทำความสะอาดแผล เตรียมตัวไป แต่เมื่อเห็นแคลร์สวมเสื้อผ้าที่เธอสวมตอนที่เธอเสียชีวิต แมทรีบบอกให้เธอเปลี่ยนชุดใหม่ จากนั้นเขาก็รู้ว่าเขาค้นพบเสื้อผ้าเปื้อนเลือดในบ้านของแคลร์เป็นครั้งแรก จริงๆแล้วมันคือสิ่งที่คุณทิ้งไว้ข้างหลัง ที่จารึกไว้บนตู้เย็น ฉันก็จัดมาเหมือนกัน ทันใดนั้นแคลร์ก็ยกปืนขึ้น เธอสงสัยว่าแมทไม่ใช่คนดีโดยกำเนิด คนธรรมดาจะไม่ถามคำถามใดๆได้อย่างไร รู้จักบ้านของแคลร์แล้ว แม้แต่ตำแหน่งของตู้เสื้อผ้าก็ยังรู้ชัดเจน แมทไม่มีทางพูดหมายเลขโทรศัพท์ของเขา บอกเธอให้โทรไปถามที่ออฟฟิศก็จะชัดเจนทันที รอจนกระทั่งแคลร์โทรมา เพื่อนร่วมงานของแมทรับโทรศัพท์ หลังจากเพียงแค่อธิบายรูปลักษณ์ของแมท แคลร์ยืนยันว่าคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอคือนักสืบ แมทรู้มาก่อนด้วยว่าทำไมเธอถึงโทรหาเขา เขาเริ่มสงสัยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่สิ่งที่แตกต่างจากเมื่อก่อนคือตอนนี้แคลร์ยังมีชีวิตอยู่ เขาตัดสินใจพาแคลร์ไปด้วย ไปที่ท่าเรือเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้กระทำความผิดระเบิดเรือยอชต์คนสองคนขึ้นเรือยอชต์เริ่มแยกออกตามหารถของแคลร์ แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาประหลาดใจคือ คราวนี้ผู้กระทำผิดกำลังเฝ้าระวังปัญหา อย่าทิ้งเรือยอชต์เขาบังคับตัวเองให้แคลร์และมัดเธอไว้กับรถเผชิญคำถามจากตำรวจ เขายังไม่ลังเลที่จะเริ่มทะเลาะวิวาท แมทเห็นสิ่งนี้จึงซุ่มโจมตีแคลร์อย่างรวดเร็ว เตือนเธอว่ากุญแจรถยังอยู่บนนั้น ขณะที่ผู้กระทำผิดและตำรวจกำลังยิงกัน แคลร์เหยียบคันเร่งแล้วรีบไปข้างหน้า จากนั้นแมทก็ยิงอีกนัด ในที่สุดเขาก็ยิงและสังหารผู้กระทำความผิดได้สำเร็จ แมทขึ้นรถและเตรียมกลบเกลื่อนระเบิด โดยไม่คาดคิดมีตำรวจกลุ่มหนึ่งเข้ามาล้อมพวกเขาไว้ ไม่มีเวลาอธิบายแล้ว เพื่อปกป้องชีวิตของทุกคน แคลร์ต้องเหยียบคันเร่ง เธอและรถที่บรรทุกวัตถุระเบิดตกลงไปในทะเล แมทปลดแคลร์อย่างรวดเร็ว ใช้กำลังทั้งหมดของคุณเพื่อทำลายกระจกรถ พาแคลร์ขึ้นจากน้ำได้สำเร็จ แต่เขาไม่มีแรงจะว่ายน้ำออกไปอีกต่อไป ดูการนับเวลาถอยหลังสิ้นสุด การระเบิดครั้งใหญ่ใต้ทะเลทำให้ชีวิตของแมทสิ้นสุดลง แคลร์ทรุดตัวลงอย่างสมบูรณ์ โดยไม่คาดคิดแมทได้เขียนอดีตขึ้นมาใหม่ มันเป็นชีวิตของเขาอีกครั้ง ทุกคนกลับมาและแสร้งทำเป็นแสดงความยินดีกับความสำเร็จในการมีชีวิตรอด แคลร์เสียใจมาก แต่เมื่อเธอเงยหน้าขึ้น เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังจะมาหาเธอและซักถามเธอ และคนนี้ก็คือแมท แน่นอนว่าแมทนี้ไม่ใช่แมทคนเดียวกับที่กลับมาจากการเดินทางข้ามเวลาในอีก 4 วันต่อมา เดิมทีมีแมทอยู่ในพื้นที่นี้ แมทรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้มีความรู้สึกคุ้นเคย แคลร์ก็รู้เช่นกัน ชะตากรรมของพวกเขาเพิ่งเริ่มต้นขึ้น